สวัสดีครับ Mr. Tom Channel นะฮะ พอดีได้สั่งไมค์จาก Lazada ไปนะครับ แล้วของเพิ่งมาส่งเมื่อกี้นี่เลยนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นไมค์อัดเสียงนะฮะ ยี่ห้อ Maono รุ่น AU-903 นะฮะ ดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะข้างในนะเดี๋ยวจะไม่ตัดเลยเนาะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ เห็นข้างในเป็นกล่องดำๆแล้วครับ ดูจากรีวิวก็จะเป็นกล่องลักษณะนี้แหละครับ สีดำๆ บางคนก็เรียกไมค์แฟรี่นะฮะนะครับ กล่องเขา Maono หรือ Maono อะไรสักอย่างนะฮะ น่าจะประมาณนี้ ก็เป็น USB ไมโครโฟนนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตัวภาษาอังกฤษแล้วก็รูปไมค์ ด้านข้างก็จะบอกถึงในเรื่องของการรับเสียงนะครับ ในรูปแบบ 2 รูปแบบด้วยกันนะฮะ จะมีรับโดยรอบเลย แล้วก็จะรับเป็นด้านหน้านะฮะ เป็นแบบคาร์ดิออยนะ แล้วก็เป็นสาย Type C ครับ แล้วก็มีรู 3.5 แล้วก็จะเป็นตัวที่ตั้งนะฮะ แล้วก็เหมาะสมกับระบบปฏิบัติการอะไรอย่างเงี้ยก็จะระบุไว้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของไมโครโฟนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเปิดดูกัน ยังไงเอ่ย แกะครั้งแรกนะฮะ นี่ครับ ข้างในก็จะบุเป็นโฟมมาอย่างนี้เลยนะ ก็จะมีคู่มือนะครับ เดี๋ยวค่อยอ่านกันอีกทีแล้วกันนะฮะ มีตัวกันชื้นมานะครับ แล้วก็พระเอกของเรา ไมค์ Maono นะครับ ขึ้นมา โอ้ น้ำหนักดีเลยฮะ ตรวจดูก็ไม่มีอะไรเสียหายนะ ก็เป็นวัสดุที่ดีเลยฮะ เขาบอกว่าเป็นโลหะนะ แล้วมี accessory ที่ให้มากับ กล่องนี้ด้วยนะครับ เปิดดู อ่ะ เป็นปลั๊ก Type C มานะ เอ๊เหมือนว่า ผมเห็นบางรีวิวก็จะมีเป็นสายที่เอาไว้มอนิเตอร์นะ แต่น่าจะใช้ตัวอื่นแทนได้นะครับ นะ ก็สั่งมาในราคา 1,431 บาทนะ รวมส่งด้วย มันอาจจะมีถูกมีแพงกว่านี้ก็ อาจจะแล้วแต่ โปรโมชั่น ระหว่างนั้นนะครับ ยังไงก็มาเปิดให้ดูนะครับ แต่ว่าการใช้งานมันมีรีวิวการใช้งานอยู่เยอะแล้วล่ะ ก็ลองไปเปิดหาดูเอาแล้วกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ตรงรุ่นเนาะ AU-903 สวัสดีครับ อย่าลืมนะฮะ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ